สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ ทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระสังฆราชค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกองโทสมศักดิ์เย้มพันนุ้ยในอำเภอชะอำ เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ เก้าสิบหก พรรษาในวันคล้ายวันประสูติ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงาน ภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน ณ วัดลาดเจริญธรรมบ่อแขม อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยประธานในพิธีถวายธูปเทียนแพหน้าพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก คณะพระสงฆ์จำนวน สิบ รูปเจริญพระพุทธมนต์ ถวายผ้าไตรและเครื่องไทยธรรม ประธานในพิธีได้นำผู้เข้าร่วมพิธีร่วมกันตักบาตรพระสงฆ์สามเณรจำนวน เก้าสิบเจ็ด รูป พระประวัติสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สมเด็จพระสังฆราชประสูติเมื่อวันที่เดือนมิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ที่จังหวัดราชบุรี ปัจจุบันทรงมีพระชนมายุ แปด รอบ เก้าสิบหก พรรษา เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ทรงเข้าพิธีผนวชเป็นพระภิกษุ ณ พัทธสีมาวัดลาดบพิตรสถิตมหาสีมาราม เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชโองการโปรดสถาปนาสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และได้เสด็จพระราชดำเนินไปประกอบพระราชพิธีสถาปนาเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ แปด รอบ ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศกนี้ ฝังทำลายเนื้อกระบือเถื่อนกว่า หนึ่งร้อยสิบ ตันค่ะ เมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานพิธีฝังทำลายเนื้อกระบือของกลางลักลอบนำเข้า ณ ศูนย์กักกันสัตว์เพชรบุรี ตำบลสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยระบุว่าได้มอบนโยบายให้กรมปศุสัตว์ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ปฏิบัติงานบังคับใช้กฎหมายในการตรวจสอบ และดำเนินคดีกับผู้ลักลอบนำเข้าเนื้อกระบือและโคอย่างเคร่งครัด เพื่อปกป้องเกษตรกรผู้เลี้ยงกระบือและโคเนื้อ เนื่องจากการลักลอบนำเข้าเนื้อกระบือและโค จะทำลายกลไกราคาภายในประเทศ ทั้งยังอาจเป็นพาหะของโรคระบาดสัตว์ ซึ่งจะสร้างความเสียหายต่อระบบการเลี้ยงกระบือและโคเนื้อของประเทศไทยอย่างมหาศาล นอกจากนี้ยังเป็นการคุ้มครองผู้บริโภค เนื่องจากเนื้อกระบือและเนื้อโคที่ลักลอบนำเข้าโดยไม่ผ่านการตรวจสอบ อาจมีเชื้อโรคและสารตกค้างที่ไม่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค สำหรับการฝังทำลายเนื้อกระบือของกลางในวันนี้ มีจำนวนมากถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม มูลค่า สิบสี่ล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบห้า บาท พร้อมย้ำว่าได้กำชับกรมปศุสัตว์ให้เข้มงวดในการป้องกันและปราบปราม การลักลอบนำเข้าเนื้อสัตว์และสัตว์มีชีวิตอย่างต่อเนื่อง นายสัตวแพทย์สมชวนรัตนมังคลานนท์ อธิบดีกรมปศุสัตว์กล่าวว่า ในการฝังทำลายเนื้อกระบือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดสิบเก้า กิโลกรัมในวันนี้ ต้องใช้รถบรรทุก สิบ ล้อดัมสิบเอ็ด คัน รถกระบะคอก สี่ คัน เพื่อขนส่งเนื้อกระบือลักลอบมาฝังทำลาย โดยใช้รถแบ็คโฮขุดหลุมและฝังกลบ สอง คัน รวมทั้งพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรค ซึ่งวิธีการฝังทำลายเนื้อกระบือของกลางลักลอบนำเข้าเป็นไปตามมาตรฐานขององค์การสุขภาพสัตว์โลก ซึ่งเป็นวิธีที่เหมาะสมในการทำลายซากและของเสียจากสัตว์ปริมาณมาก ที่สามารถทำได้ง่ายประหยัดค่าใช้จ่าย มีประสิทธิภาพในการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค และไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน กรมปศุสัตว์ได้สนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและกรมศุลกากร ดำเนินการบังคับใช้กฎหมาย กรณีการลักลอบนำเข้าซากกระบือและซากโค เนื้อเครื่องในและชิ้นส่วน จำนวนทั้งสิ้น แปดสิบแปด ครั้ง น้ำหนักรวม สามแสนห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลกรัม คิดเป็นมูลค่ากว่า ห้าสิบสามจุดสอง ล้านบาท สืบสานประเพณีสงเคราะห์ทางทะเลค่ะ ที่ลานหน้าสำนักงานสมาคมประมงปราณบุรี หมู่ สอง ตำบลปากน้ำปาน อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายพีรศักดิ์ จิวัฒนโรดม นายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำปาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการและพนักงานของเทศบาล ประชาชนนักเรียน ร่วมกิจกรรมประเพณีสงเคราะห์ทางทะเล ทำบุญตักบาตรเลี้ยงพระที่จัดขึ้นประจำทุกปี นายพีรศักดิ์ จิวัฒนโรดม นายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำปานกล่าวว่าประเพณีการส่งเรือเป็นกิจกรรมท้องถิ่นของตำบลปากน้ำปาน เพื่อสืบสานประเพณี เทศบาลตำบลปากน้ำปานได้ขึ้นทะเบียนเป็นประเพณีของชุมชนบ้านปากน้ำปาน จะได้อยู่คู่กับตำบลปากน้ำปานตลอดไป การจัดประเพณีทำบุญส่งเรือเป็นประเพณีที่ถือปฏิบัติกันมาเป็นเวลายาวนาน ตามความเชื่อว่าเป็นการเซ่นไหว้ผีและเจ้ากรรมนายเวร เป็นการขอขมาแม่น้ำที่ใช้ในการเดินทาง ใช้เป็นการประกอบอาชีพและเป็นแหล่งอาหาร เชื่อว่าจะทำให้ความเป็นอยู่และการทำมาหากินมีความเจริญรุ่งเรือง การจับปลาหรือสัตว์น้ำได้มากขึ้น และเป็นการสะเดาะเคราะห์เอาทุกโศกโรคภัยและสิ่งไม่ดีทั้งหลายปล่อยไปกับแม่น้ำ โดยประชาชนนักท่องเที่ยวจะนำอาหารคาวหวาน ดอกไม้ธูปเทียน ตุ๊กตาดินเหนียวนุ่งห่มด้วยเสื้อผ้าสีสันสวยงามและเงิน นำไปใส่ลงในเรือจำลองที่ประดับตกแต่งอย่างสวยงาม ซึ่งก่อนจะทำการนำเรือไปลอยในทะเล ชาวบ้านจะมีการทำบุญตักบาตร พระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล ขับไล่สิ่งอัปมงคลสิ่งเลวร้าย ซึ่งก่อนจะเคลื่อนเรือออกไปจะมีการจุดประทัด แล้วจึงนำปล่อยเรือให้ปล่อยล่องลอยไปในทะเล เพื่อนำเอาความทุกข์โศกเคราะห์ร้ายต่างๆออกไปกับทะเล พิธีสถาปนานายกสโมสรโรตารี่ปราณบุรีท่านใหม่ค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่หอประชุมมูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรี สโมสรโรตารี่ปราณบุรีได้จัดพิธีสถาปนานายกสโมสรโรตารี่ปราณบุรี พร้อมคณะบริหารชุดใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายปรีดาสุขใจในอำเภอปราณบุรี แขกผู้มีเกียรติและมวลมิตรสโมสรร่วมแสดงความยินดี มีนางละออจินดาผู้ว่าการโรตารี่ภาค สามสามสามศูนย์ โรตารี่สากลเป็นประธานในพิธี ท่ามกลางมวลมิตรสโมสรโรตารี่จากจังหวัดต่างๆร่วมแสดงความยินดี โดยช่วงแรกทำพิธียกย่องและขอบคุณอดีตนายกท่านเก่า นายน้อยรอดหนุนอดีตนายกสโมสรโรตารี่ปราณบุรีปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมถอดเหรียญนายกและรับเหรียญอดีตนายก จากนั้นเพื่อนร่วมรุ่นนายกร่วมรับและแสดงความยินดีลงจากตำแหน่ง จากนั้นทำพิธีมอบตำแหน่งให้กับนายอิทธิพันธ์หานรงค์กิจ เป็นนายกสโมสรโรตารี่ปราณบุรีคนใหม่ พร้อมทั้งคณะกรรมการชุดใหม่ พร้อมมอบเงินสมทบให้กับสโมสรโรตารี่ปราณบุรีและโรตารี่สากลที่สหรัฐอเมริกา โรตารี่เป็นองค์กรของบุคคลจากภาคธุรกิจและวิชาชีพต่างๆ รวมตัวกันเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ทางด้านการกุศล รวมทั้งส่งเสริมการยกระดับมาตรฐานจรรยาบรรณในทุกอาชีพ ตลอดจนช่วยสร้างสรรค์ไมตรีจิตและมิตรภาพระหว่างกัน ในโลกสโมสรโรตารี่เป็นของโรตารี่สากล แต่มีการบริหารที่แยกออกไป เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายในสหรัฐอเมริกาในปีหนึ่ง สโมสรโรตารี่จะจัดให้ทุนต่างๆตามที่ได้เขียนไว้ข้างล่างนี้ การให้ทุนกระทำได้มากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับการบริจาคของมิตรโรแทเรียนจากทั่วโลกในปี สองพั พันห้า ซึ่งเป็นปีที่โรตารี่จะครบรอบ หนึ่งร้อย ปี สโมสรมีเป้าหมายจะขอรับบริจาคโดยเฉลี่ย หนึ่งร้อย เหรียญต่อคนต่อปี ถ้าประสบความสำเร็จสโมสรจะได้เงินปีละ หนึ่งพันสองร้อย ล้านเหรียญต่อปี สนับสนุนให้สโมสรโรตารี่ซึ่งเป็นสมาชิกนั้น บรรลุถึงวัตถุประสงค์ของโรตารี่ส่งเสริมอุดมการณ์แห่งบริการ อันเป็นแนวทางที่มีคุณประโยชน์ให้ทั่วโลกรับรู้ เสริมสร้างและเผยแพร่โรตารี่ให้เป็นที่รู้จักทุกชุมชนทั่วโลก สร้างความสามัคคีในหมู่สมาชิกของสมาคม วัตถุประสงค์ของโรตารี่คือ การสนับสนุนและส่งเสริมอุดมการณ์แห่งการบำเพ็ญประโยชน์ การดำเนินกิจกรรมที่มีคุณค่าเป็นหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อสนับสนุนและส่งเสริม หนึ่ง การเสริมสร้างมิตรภาพสมาชิกเพื่อการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม สอง การยกระดับจรรยาบรรณในธุรกิจและวิชาชีพ การยอมรับคุณค่าในการประกอบอาชีพที่ยังคุณประโยชน์ และการให้โรทาเรียนทุกคนภูมิใจในอาชีพของตน เพื่อการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม สาม การให้โรทาเรียนทุกคนนำเอาอุดมการณ์แห่งการบำเพ็ญประโยชน์ไปใช้ในชีวิตส่วนตัว ธุรกิจและชุมชน การเพิ่มพูนความเข้าใจ ไมตรีจิตและสันติสุขระหว่างชาติด้วยมิตรภาพของบุคคล ในธุรกิจและวิชาชีพทั่วโลก ที่มีอุดมการณ์ในการบำเพ็ญประโยชน์อย่างเดียวกัน ชาวบ้านลักลอบตัดไม้พื้นที่ป่าสงวนค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นายอรุณสิงโต ผู้อำนวยการส่วนป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่า พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษป่าไม้ สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สิบ สาขาเพชรบุรี เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่พบหนึ่งยางชุม เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้แก่งกระจาน เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแก่งกระจาน ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจป่าสงวนแห่งชาติ ป่ายางน้ำกัดเหนือและป่ายางน้ำกัดใต้หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า และบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเป็นจำนวนมาก ในพื้นที่หมู่สี่ ตำบลพุสวรรค์ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ที่เกิดเหตุพบเป็นป่าสงวนแห่งชาติ ในพื้นที่บ้านห้วยควางจริง หมู่สี่ ตำบลพุสวรรค์ อำเภอแก่งกระจาน ขณะเจ้าหน้าที่กำลังเข้าตรวจสอบพบผู้ต้องสงสัยเป็นชายสองราย อายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี อยู่ในที่เกิดเหตุ ก่อนเห็นเจ้าหน้าที่ได้ทิ้งรถและวิ่งหลบหนีเข้าป่า ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะสภาพเก่าสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่หนึ่งคัน รถจักรยานยนต์สีดำป้ายทะเบียนกไก่ยอยักษ์ชอชิงสองห้าสามเพชรบุรีหนึ่งคัน เลื่อยยนต์หนึ่งตัว เลื่อยมือหนึ่งอัน มีดหนึ่งเล่ม จอบหนึ่งด้าม แกลลอนน้ำมันสองแกลลอนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ พื้นที่มีการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าเป็นบริเวณกว้าง พบต้นติ้ว ต้นประดู่ ต้นรัง ต้นสมอน ต้นเป็นไม้ ต้นมะค่าแต้ ต้นอ้อยช้าง ต้นตะแบก ต้นงิ้วป่า ถูกโค่นเหลือแต่ตอประมาณสามร้อยต้น กระจายอยู่ทั่วทั้งบริเวณพื้นที่ป่าเป็นจำนวนมาก ท่อนไม้ที่ถูกตัดแล้วจำนวนมากถูกนำออกนอกพื้นที่ไปแล้ว ท่อนไม้บางส่วนได้มีการนำมากองอยู่บริเวณที่เกิดเหตุ เตรียมขนย้ายออกจากพื้นที่ป่า ตรวจสอบพื้นที่พบต้นไม้ถูกตัดโค่นร่วมหกจุด คำนวณเนื้อที่ความเสียหายกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบหก ไร่ เบื้องต้นทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว และคาดว่ามีนายทุนอยู่เบื้องหลังหรืออาจทำกันเป็นขบวนการ ทางเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่พบหนึ่งยางชุม ได้เดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ ต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี เพื่อติดตามตัวผู้กระทำผิดทั้งสองรายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เทศกาลดนตรีริมเลเฟสติวัลค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่ลานมหาราชตำบลปากน้ำปาน อำเภอปราณบุรี ซึ่งจัดเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวครั้งนี้ โดยมีผู้สนับสนุนและผู้จัดงาน นายปรีดาสุขใจในอำเภอปราณบุรี นางสาววรการถาวร รองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานประจวบคีรีขันธ์ เพื่อสนับสนุนการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศ ให้สามารถท่องเที่ยวได้ทั้ง สามร้อยหกสิบห้า วันตามแคมเปญส่งเสริมการท่องเที่ยว สามร้อยหกสิบห้า วัน มหัศจรรย์เมืองไทยเที่ยวได้ทุกวัน ในวันดังกล่าวตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกา มีนักท่องเที่ยวในพื้นที่และนอกพื้นที่ เดินทางเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคักเพื่อเข้าชมคอนเสิร์ต โดยมีเหล่าขุนพลเพลงเพื่อชีวิตตัวพ่อ และราชาเพลงร็อกมาร่วมระเบิดความมันอย่างเสกโลโซ คาราบาว พงศิษฐ์คัมภีร์ มารีหัวหน้า น้าหมูพงเทพกระโดนชำนาญ น้าทอมทอมดันดี พ่วงขบวนด้วยศิลปินรุ่นใหม่ไฟแรงอย่างไววิทย์และคณะขวัญใจ โดยผู้ที่เข้าร่วมชมต่างกล่าวว่าประทับใจในการจัดคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ว่าคุ้มเกินคุ้ม ซึ่งถ้ามีการจัดในครั้งต่อไปก็จะเดินทางมาร่วมรับชมอีก และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวี หรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอ คลื่นความถี่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ